เพลงที่เห็นว่าเป็นปัญหามากที่สุดนะคะก็คือเพลงปรากฏการณ์รักนั่นเองค่ะมาวันนี้เป้จะมาบอกเนื้อเพลงทุกคนเอง
ヘビーローテーション。
สวัสดีจ้า ไม่มีคนดูสักคนอ๋อทุกคน เห็นเห็นเห็นมีคนแบบว่าแกะเนื้อเพลงแบบใน theater อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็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 แอบไปอ่านดูว่าเออแบบจะมีคนแกะถูกไหมคะก็ส่วนมากนะส่วนมากก็ถูกแต่ว่ามันจะมีแบบบางคำเล็กๆน้อยๆที่มันไม่ได้ถูกทั้งหมดนะคะมาวันนี้เป้จะมาบอกเนื้อเพลงทุกคนเองเพลงที่เห็นว่าเป็นปัญหามากที่สุดนะคะก็คือเพลงปรากฏการณ์รักนั่นเองนะคะ
การพบกันกับเธอช่างไม่น่าเชื่อว่าจะพบอาจจะต้องคอยนับร้อยล้านปี
จดค่ะท่อนแรกร้องว่าเป็นปรากฏการณ์ยิ่งใหญ่นับล้านจะมีมาสักทีนักวิชาการนะคะตรวจสอบหนังสือยังตกใจอ่ะแบบอืมมันสุดยอดไปเลยเนี่ยปรากฏการณ์นี้แบบจริงๆชอบชอบเนื้อเพลงเพลงนี้นะมันดูแบบว่าดูเล่นใหญ่อะทุกคนเข้าใจปะแบบเฮ้ยนักวิชาการตรวจสอบหนังสือยังตกใจเลยอย่างเงี้ยอ่าไปวงการคำนวณสะเทือนวงการคำนวณสะเทือนไปเลยนะคะใช้คอมพิวเตอร์ยังไม่ไหวช่างน่าสงสัยว่ามีอันไหนที่พลาดไปแน่ๆเลยมันเล่นใหญ่ปะทุกคนเล่นใหญ่เนี่ยนักวิชาการตรวจสอบหนังสือยังตกใจอ้าววงการคำนวณสะเทือนคอมพิวเตอร์ยังไม่ไหวเลยครูอยากให้ลงจุกถ้าลงจุกก็ไม่มีใครมาฟังที่ theater สิคะ <laughs> ชอบท่อนสุดท้ายที่ร้องรัวๆโอ้รัวเกือบทุกท่อนเลยค่ะเล่นใหญ่จริงอุกกาบาตก็มาจริงอ่ะท่อนต่อไปร้องว่ามันเป็นความบังเอิญเมื่อร่วงหล่นมาจากท้องฟ้าแสนไกลใหญ่มหาศาลและมาชนเข้ากับสิ่งที่คล้ายดูเหมือนว่าเป็นอุกกาบาตเธอคือปาฏิหาริย์เล่นใหญ่ปะเล่นใหญ่แต่แต่งงที่เปรียบเหมือนเธอเป็นอุกกาบาตก็เออมันดีหรือไม่ดี <laughs> สุดยอดการแปลภาษา <laughs> จำเนื้อนานไหมนานค่ะ <laughs> แล้วอันเนี้ยต้องร้องรัวมากเลยนะมันเป็นความบังเอิญเมื่อร่วงหล่นมาจากท้องฟ้าแสนไกล ใหญ่มหาศาลและมาชนเข้ากับสิ่งที่ใกล้ดูเหมือนว่าเป็นอุกกาบาตอันใหม่อันนี้ยังรัวไม่พอต้องไปท่อนสองรัวมากท่อนฮุกท่อนฮุกน่าจะแกะกันถูกนะแต่เดี๋ยวพูดให้ฟังการพบกันกับเธอช่างไม่น่าเชื่อว่าจะพบอาจจะต้องคอยนับร้อยล้านปี <laughs> น่าจะแทนว่าดาวหางนะครับ ดาวหางมันดูสวยกว่าอุกกาบาตเนาะแต่ไม่เล่นใหญ่เท่าอุกกาบาตดาวหางกับอุกกาบาตอุกกาบาตมันน่าจะเปอร์เซ็นต์ที่จะมามันน้อยกว่าปะถึงไหนเนี่ยนับร้อยล้านปีแทบเป็นไปไม่ได้เลยไม่น่าจะเป็นไปได้ในจักรวาลยิ่งใหญ่ไม่พบเจอ นี่เธอเป็นใครเนี่ย ทำไมเป้ต้องทำเสียงยานด้วยตอนอ่าน อ้าวเดี๋ยวคนฟังไม่ชัดและจะไปเขียนผิดไงทุกคน ต่อการพบกันกับเธอช่างไม่น่าเชื่อว่าจะรัก Impact รักมากระแทกหัวใจ มาทีนึงไดโนเสาร์สูญพันธุ์เลยนะ อ้าว <laughs> แรงมา คือเธอมาแล้วไม่ไดโนเสาร์สูญพันธุ์เลย ก็นั่นแหละ นับร้อยล้านปี คือชาตินี้คงจะไม่ได้เจอต้องนับไปเหอะร้อยล้านปีอะต่อไม่อยากจะคิดเชื่อเลย พูดไปไม่มีใครเชื่อ เมื่อบางอย่างลอยขึ้นมาในหัวใจ สัญลักษณ์ สัญลักษณ์ว่ารักในใจ แต่ว่าตรงคำว่าสัญลักษณ์เวลาร้องมันจะยันยานหน่อยทุกคน มันจะกลายเป็นสัญลักษณ์ว่ารักในใจ
สัญลักษณ์ว่ารักในใจ
มันจะดูเป็นแบบฮะมันคือคำว่าสัญลักษณ์ค่ะทุกคน เหมือนเรียนสังคมอยู่เลย ต่อไปทุกคน เป็นท่อน เอ สอง แล้วนะคะ ถ้าเป็นดาวตกว่าไปอย่าง เคยเห็นมาบ้าง อาจคุ้นๆ พอปรากฏมา วูบเดียวก็หาย ไม่ติดใจ โห ไม่น่าฟังไม่ออก อืม มันเป็นที่แบบว่า เป็นที่ทำนองเมโลดี้ด้วย นี่ทุกคน ท่อนที่รัวที่สุดของเพลงนี้นะคะ ก็คือพอปรากฏมาวูบเดียวก็หายไม่ติดใจใช่ไหมมาท่อนที่รัวมากที่สุด และคิดว่าน่าจะเป็นท่อนที่ไม่มีใครฟังแล้วแบบว่าแกะออกมาได้ถูกนะคะ ก็คือท่อน
เราไปที่ถูกอบรมยังลุกโชนเผาผ่านหมดไม่ก็ทนไว้รวมกันเป็นกลุ่มก้อนอบอวลแห่งรักที่ส่งมากระทบดิน
เปลวไฟที่ถูกโอบล้อมยังลุกโชน เผาผลาญมอดไหม้ก็ทนไว้ <laughs> รวมกันเป็นกลุ่มก้อนอบอวลแห่งรักที่ส่งมากระทบดิน ตอนร้องมันรัวมากเลยนะคุณ เปลวไฟที่ถูกโอบล้อมยังลุกโชน เผาผลาญมอดไหม้ก็ทนไว้ รวมกันเป็นกลุ่มก้อน <laughs> รวมกันเป็น รวมกันเป็น รวมกันเป็นกลุ่มก้อน อบอวลแห่งรักที่ส่งมากระทบดิน อ่า เป็นท่อนที่นายกับสตางค์ร้อง ดีนะ ได้คนร้องเก่งมาร้องท่อนนี้ <laughs> เปลวไฟที่ถูกโอบล้อมยังลุกโชน เผาผลาญมอดไหม้ก็ทนไว้ รวมเป็นกลุ่มก้อน อบอวลแห่งรักที่ส่งมากระทบดิน ไปค่ะ ท่อนรัวท่อนต่อไปคือ ลองไปดูในตำนานค้นคว้าและหาจากเรื่องในอดีต
เรามาดูในตำนานค้นคว้าและหาจากเรื่องในอดีตไหลมาจนเดี๋ยวนี้ ก็คงข้อมูลยังไม่พออธิบายเพื่อเข้าถึงความรู้สึกที่มีในตัวฉัน
ลองเปิดดูในตำนานค้นคว้าและหาเรื่อง เออ และไม่ใช่ ลองเปิดดูในตำนานค้นคว้าและหาจากเรื่องในอดีต ไล่มาจนเดี๋ยวนี้ ลองไปดูในตำนานค้นคว้าและหาจากเรื่องในอดีต ไล่มาจนเดี๋ยวนี้ ก็คงข้อมูลยังไม่พอ อธิบายเพื่อเข้าถึงความรู้สึกค่าที่มีในตัวฉัน จริงๆนะคนมันร้องยากนะเพลงนี้อ่ะ อ่ะทุกคนลองร้องตามครูนะคะ ลองไปดูในตำนานค้นคว้าและหาจากเรื่องในอดีต ไล่มาจนเดี๋ยวนี้ ก็คงคงยังไม่พออธิบายเพื่อเข้าถึงความรู้สึกค่ะที่มีในตัวฉัน ไปฮุกสองนะคะ เป็นปรากฏการณ์เกิดขึ้นข่าวที่โลกจะเปลี่ยนไป คงจะหมุนไปไม่เหมือนเดิมอีก เล่นใหญ่ปะเล่นใหญ่อีกแล้ว โลกเปลี่ยนเลยนะ หมุนไปไม่เหมือนเดิมอีกเลยนะ โลกนะ หมุนคนละทิศอีกแล้ว ต่อ ที่อยากจะรู้มากมาย ก็ยังอยากรู้อีกนะ ความจริงที่จะกำลังเกิดขึ้นมา ฟังแล้วเหมือนเรื่อง Your Name เนาะ เอาไปประกอบอนิเมะได้ อ่าไป เซอร์ไพรส์มาจากดวงดาวที่อยู่ไกลจากดาวโลก เปลี่ยนแปลงโลกไปไม่เหมือนเดิมอีก จากที่เจอแค่ครั้งเดียว เกิดขึ้นเป็นรักแรกพบ จบเลยที่ใจเฝ้ารอมาแสนนาน คนนี้แหละใช่เลย คือเธอ ไป สุดท้ายแล้วนะคะ ค้นคว้าจากคำทำนาย อาจไม่พบ อาจไม่เห็น เช่น อุกกาบาต ใครเขาเชื่อกัน ท่อนนี้ก็เหมือนแกะไม่ค่อยถูกกันนะคะ เพราะว่ามันร้องเหน่อ
ค้นคว้าจากคำทำนายอาจไม่พบอาจไม่เห็นเช่นอุกกาบาตใครเขาเชื่อกัน
มันร้องเป็นค้นคว้าจากคำทำนาย อาจไม่พบ อาจไม่เห็น มันเป็นคำทำนาย ไปต่อนะคะ มันคงเป็นเรื่องบ้าบอ เป็นเรื่องบ้าบ้าแบบนั้น รัก รัก บ่น บ่น วนเวียนไปทั้งวัน รัก รัก บ่น บ่น แบบบ่นอะ ชอดอะทุกคน วนเวียนไปทั้งวัน ไปครึ่งหลังของฮุกสุดท้ายละ จนฉันไม่อยากจะเชื่อ ไม่น่าเชื่อ ออกอย่างนั้น อาจจะต้องคอยนับร้อยล้านปี ดีใจจังที่ได้เจอ ดีใจจังที่ได้พบ จบตรงความจริงที่ฉันจะได้เจอ ขอรู้สึกแค่เธอคนเดียว โอเคไปท่อนสุดท้ายนะคะ เป็นท่อน outro แล้ว ต้องเป็นเสียงกระซิบกระซิบด้วยนะคะ รู้แล้วเก็บเอาไว้ แค่อยากบอกใครสักคน มาเป็นพยาน เรื่องที่ยากเกินเข้าใจ รู้หรือเปล่า ความรักในโลกนี้ ช่างพิศวงงงงวย ในความลับของ History จบแล้วทุกคน เย่จบไปแล้วหนึ่งเพลงนะคะ เปิดสมุดขึ้นมาค่ะ เราจะทำการร้องแล้วนะคะ one two three เป็นปรากฏการณ์ยิ่งใหญ่ นับล้านจะมีมาสักที นักวิชาการตรวจสอบหนังสือยังตกใจ วงการคำนวณสะเทือน ใช้คอมพิวเตอร์ยังไม่ไหวช่างน่าสงสัยว่ามีอันไหนที่พลาดไปแน่ๆเลย มันเป็นความบังเอิญหรือรู้หล่นมาจากท้องฟ้าแสนไกล ใหญ่มหาศาล และมาชนเข้ากับสิ่งที่คล้ายดูเหมือนว่าเป็นอุกกาบาตเธอคือปาฏิหาริย์การพบกันกับเธอช่างไม่น่าเชื่อว่าจะพบ อาจจะต้องคอยนับร้อยล้านปี แทบเป็นไปไม่ได้เลย ไม่น่าจะเป็นไปได้ ในจักรวาลยิ่งใหญ่ไม่พบเจอ การพบกันกับเธอช่างไม่น่าเชื่อว่าจะรัก Impact รักมากระแทกหัวใจ ไม่อยากจะคิดเชื่อเลย พูดไปไม่มีใครเชื่อ เมื่อบางยังลอยขึ้นมาในหัวใจ สัญญาลักษณ์ว่ารักในใจ ถ้าเป็นดาวตกว่าไปอย่าง เคยเห็นมาบ้างอาจคุ้นคุ้นพอปรากฏมาวูบเดียวก็หายไม่ติดใจ เปลวไฟที่ถูกล้อมยังลุกโชนเผาหานหมดไว้ก็ทนไว้ อบอวลแห่งรักที่ส่งมากระทบดิน เราไปดูในตำนานค้นคว้าและหาจากเรื่องในอดีตเลยมาจนเดี๋ยวนี้ ก็คงคงยังไม่พออธิบายเพื่อเข้าถึงความรู้สึกข้าที่มีในตัวฉัน เป็นปรากฏการณ์เกิดขึ้นข่าวที่โลกจะเปลี่ยนไป คงจะหมุนไปไม่เหมือนเดิมอีก ที่อยากจะรู้มากมาย ก็ยังอยากรู้อีกนะ ความจริงที่จะกำลังเกิดขึ้นมาเซอร์ไพรส์มาจากดวงดาวที่อยู่ไกลจากดาวโลก เปลี่ยนแปลงโลกไปไม่เหมือนเดิมอีก จากที่เจอแค่ครั้งเดียวก็ขึ้นเป็นรักแรกพบ จบเลยที่ใจเฝ้ารอมาแสนนาน คนนี้แหละใช่เลยคือเธอ ค้นคว้าจากคำทำนายอาจไม่พบอาจไม่เห็นเช่นอุกกาบาตใครเขาเชื่อกัน มันคงเป็นเรื่องบ้าบอเป็นเรื่องบ้าบ้าแบบนั้น รักรักบนบนวนเวียนไปทั้งวัน จนฉันไม่อยากจะเชื่อไม่น่าเชื่อออกอย่างนั้น อาจจะต้องคอยนับร้อยล้านปี ดีใจจังที่ได้เจอ ดีใจจังที่ได้พบ จบตรงความจริงที่ฉันจะได้เจอ ขอรู้สึกแค่เธอคนเดียว ไปมีเสียงทุกคน มีเสียง รู้แล้วเก็บเอาไว้ แค่อยากบอกใครสักคน มาเป็นพยานเรื่องที่อยากเกินเข้าใจรู้หรือเปล่าความรักในโลกนี้ฉันพิศวงงงงวยในความรักของฮิซึโตริอี ร้องไม่ทัน มันร้องยากจริงๆทุกคน ดีนะดิฉันไม่ได้ท่อนนี้เนี่ย อืม ถือว่าเป็น ถือว่าเป็นโชคดีแล้วล่ะค่ะ เออ
รู้แล้วเก็บเอาไว้แค่อยากบอกใครสักคนมาเป็นพยานเรื่องที่อยากกันเข้าใจรู้หรือเปล่าความรักในโลกนี้ฉันพิศวงงงงวยในความรักของฮิสโตรี